ครับ ยังไงครับ
ครับผมคุณยอดสนครับคุณได้มีการมอบอำนาจให้กับบุคคลอื่นเป็นผู้ทำธุรกรรมแทนคุณหรือเปล่าครับกับทางธนาคารออมสินมีการมอบอำนาจให้กับบุคคลอื่นบ้างไหมครับ
เดี๋ยวผมไปทำอะไรกับธนาคารออมสิน
อะไรนะครับ
ผมไปทำอะไรกับธนาคารออมสินครับ
คุณได้มีการมอบอำนาจให้กับคุณจตุธรทรัพย์แสงส่งเป็นผู้ทำธุรกรรมแทนคุณไหมครับในด้านการเปิดบัญชี
เอ่อ เปิดบัญชีเหรอหรือว่ายังไง
ครับผม
เปิดบัญชีธนาคารออมสินเหรอ
ครับผม
ผมไม่ได้เปิดบัญชีธนาคารออมสิน
คุณมีการมอบอำนาจให้กับบุคคลอื่นไหม
ผมไม่ได้เปิดบัญชีธนาคารออมสิน คุณฟังคุณ ผมเรียนสายคุณอะไร
อะไรนะครับผม
ผมเรียนสายคุณอะไรครับ
ผมนายสุทัศน์นะครับศรีรัตน์รหัสพนักงานสี่ห้าสองสี่สองสี่นะครับผม
คุณสุพัฒน์ คุณสุพัฒน์ใช่ไหม
ครับครับ
โอเค แล้ว เอ่อ คือ คือผมไม่ได้เปิดบัญชีกับธนาคารออมสิน อ่า
ก็คือว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ไม่มีการทำธุรกรรมกับทางธนาคารออมสินถูกต้องนะครับ
อ่า ไม่ได้เปิดบัญชีครับไม่ได้เปิดบัญชีครับ
ใช่ไหมครับ ครับผมเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผมผมรบกวนให้คุณก็มาติดต่อกับทางแบงค์นะครับผมเพื่อที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะได้รับทราบข้อมูลเชิงลึกมากกว่านี้นะครับผม
เชิงลึกว่าอะไรครับ
ครับผมเพราะว่าคุณจตุธรเนี่ยเขาได้ยื่นเอกสารของคุณเข้ามานะครับผม
เอองั้นแจ้งรายละเอียดมาด้วยครับว่ายื่นเอกสารอะไร ผมก็งง
เอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะครับพร้อมกับเซ็นใบมอบอำนาจภายใต้ชื่อของคุณเข้ามาเพื่อทำการเปิดบัญชีกับทางธนาคารออมสินหนึ่งบัญชีนะครับเป็นบัญชีออมทรัพย์หมายเลขบัญชีนะครับลงท้ายด้วยหมายเลขสองห้าสามเก้าปัจจุบันนี้คุณยังเป็นผู้ถือครองและใช้งานอยู่ใช่ไหมครับ
สองห้าสามเก้าเหรอ
ครับผม
ไม่น่าจะใช่ของผมนะ
เดี๋ยวผมแจ้งเลข เลขเต็มก็ได้นะครับผม
อะไรนะครับ
ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สองแปดหกศูนย์สี่สองห้าสามเก้านะครับ
สองห้าสามเก้าเลย อืม ผมไม่คุ้นเพราะเลขเลขของธนาคารเนี่ย มันน่าจะเยอะอยู่นะ ผมจำไม่ได้หรอก
ผมถึงจะแจ้งกับคุณให้คุณได้รับทราบให้คุณก็มาติดต่อกับทางธนาคารนะครับ
บัญชีออมทรัพย์ใช่ไหม
ได้ยินไหมครับ
บัญชีออมทรัพย์ออมทรัพย์ใช่ไหมครับ
ออมทรัพย์นะครับ
อ่า โอเค ถ้าอย่างนั้นถ้าบัญบัญชีออมทรัพย์ก็ไม่ใช่ตัวผมหรอกครับ ผมไม่ได้มอบอำนาจครับ
ก็คือว่าคุณเองไม่มีการมอบอำนาจให้กับคุณจตุธรทรัพย์แสงโศกนะครับผม
อ่าไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับคุณยอดหล่นครับผมเดี๋ยวตรงนี้นะครับผม
ครับ
ทางธนาคารเนี่ยนะครับจะทำการตรวจสอบให้ละเอียดก่อนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยผมจะติดต่อกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
อ้าวได้ครับ
ครับผมเพื่อให้คุณได้ทำการยืนยันได้อย่างถูกต้องนะครับผมว่าตัวคุณเองเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวผมขอจดจดชื่อกับกับรหัสของคุณไว้ใหม่ได้ไหม
ได้ครับผม
อ่า คุณอะไรนะครับ
ผมนายสุพัฒน์นะครับผม
สุพัฒน์ฮัลโหล
นามสกุลนะครับศรีรัตน์ศรีรัตน์นะครับผม
ครับ ศรีรัตน์ศรีตัวไหนครับ
สีสรนะครับผม
ส
ครับ
รครับ รัตนะเหรอ
รอ รัฐนะครับผม
ศรีเนี่ยแล้วแล้วรัฐเนี่ยรัตนะนอหนูการันเหรอครับ
ใช่ครับผมรัฐรอเรือไม่หันอากาศต่อเต่านอหนูการัน
ครับผมแล้วสุพัฒน์นี่พัฒ
ครับ
พัฒนะเหรอพัฒทอผู้เฒ่านอหนูการัน
ไม่ไม่ใช่พัดไม่ไม่ใช่พัดนะครับผม
อ่าครับยังไงครับ
พัดนะครับผม
อ่าสะกดครับงั้นรบกวนสะกดครับ
สอเสือคาระอุนะครับผม
ครับ
ขอทหารนะครับผม
ครับ
แม่แม่อากาศนะครับสอปรานอหนูกรัน
สอสลานอหนูการันสุทัศน์อ่าครับศรีรัตน์นะครับ
อ่า ครับผมเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบนะครับได้บัญชีของทางธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะครับผม
ฝ่ายตรวจสอบ
รหัส
รหัสครับ
รหัสพนักงาน
ครับ
สี่ห้าสองสี่สองสี่นะครับผม
สี่ห้าสองสี่สองสี่ครับ
ครับผม
แล้วเอ่อบัญชีที่มีปัญหาของผมเนี่ยบัญชีอะไรนะครับที่คุณแจ้งมาเมื่อครู่
บัญชีออมทรัพย์นะครับผม
ครับ
เลขที่บัญชีนะครับผมศูนย์สองศูนย์สองแปดหกศูนย์สี่
ครับ เดี๋ยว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 ช้าๆครับช้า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 ๆอะไรนะครับ
สองห้าสามเก้านะครับ ครับผมศูนย์สองศูนย์สอง
ทำไมครับ ศูนย์สองศูนย์สองครับ
แปดหกศูนย์สี่
แปดหกศูนย์สี่ครับ
สองห้าสามเก้านะครับผม
สองห้าสามเก้าโอเคโอเคงั้นไปตรวจสอบก่อนเนาะ แล้วถึงโทรหาผมอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับผมได้ครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ